สวัสดีครับผมณเดชน์ คูกิมิยะนะครับ วันนี้มาอยู่ในฐานะครอบครัวของ The New Nissan Navara นะครับ New Nissan Navara เนี่ยมีความสามารถมีความแข็งแรงนะฮะแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาแบบนี้เลยรู้สึกชอบในทุกๆเหลี่ยมทุกๆมุมทุกๆองศาที่ได้ดีไซน์ออกมาเลยครับผม เขาใหญ่ อยากไปลองดูขับในอุทยาน เวลาขึ้นเนิน เวลาอัตราเร่ง หรือว่าสมรรถนะเวลาที่เราจะต้องเข้าไปในถนนหนทางที่ขรุขระหรือว่ามีอุปสรรค ก็จะรู้สึกว่าเรามั่นใจในการขับ ก็ต้องมีตัวช่วยอย่างนิสสันนาวาร่าที่จะมาทำให้เราไปถึงจุดนั้นให้ได้ พูดว่าท้าให้ลองครับผม ต้องคันนี้เลย ก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับ กับ New Nissan Navara นะครับ ตอนนี้สามารถที่จะ Test Drive ได้แล้วนะครับ ในโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศเลยทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็รับรองว่าเราได้เจอกันแน่นอน แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเจอกันครับผม